ประวัติของหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดแห่งวัดอัมพวัน หลวงพ่อหลุ่น เดิมชื่อหลุ่นใจพาลา เป็นคนเกิดในตำบลเชียงราก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาของท่านชื่อนายน้อยใจพารา มารดาชื่อนางคำใจพารา ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพทำนามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่ตัวของนายหลุ่นก็ไม่เคยได้สนใจในการทำนา และไม่เคยช่วยบิดามารดาทำงานเลย สนใจแต่เพียงว่ามีพระเกจิอาจารย์องค์ใดที่เก่งกล้าในวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด เป็นต้องหนีออกจากบ้านไปครั้งละหลายๆวัน บางครั้งก็หนีออกไปเป็นเดือน เพื่อขอร่ำเรียนวิชาต่างๆ สร้างความละอาใจให้แก่นายน้อยและนางคำเป็นอย่างยิ่ง ครั้นต่อมาทั้งบิดาและมารดาเห็นว่าจะเลี้ยงลูกคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว จึงได้ปรึกษากันและกล่าวกับนายหลุนว่า ถ้าเอ็งไม่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ข้าทั้งสองคนก็เห็นจะเลี้ยงเอ็งต่อไปไม่ได้ เพราะเอ็งเอาแต่เที่ยวเตร่อย่างเดียว ตัวของนายหลุนนั้นเป็นคนที่มีทิฐิมานะแรงกล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงก้มลงกราบพ่อและแม่และพูดว่า ถ้าชีวิตยังไม่ตายเสียก่อนจะกลับมาสนองพระคุณ จากนั้นนายหลุนก็ได้เก็บเสื้อผ้าข้าวของใส่ย่ามและลงจากเรือนหายสาบสูญไปเป็นเวลานาน โดยที่ไม่มีข่าวอีกเลย จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เสือรุ่นใจพาลาปรากฏตัวขึ้น ได้ปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ไปหลายร้อยราย ตลอดทุกตำบลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่มีใครที่จะสามารถปราบปรามเสือหลุ่นลงได้ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่สามารถจับเสือหลุ่นได้ เพราะเสือหลุ่นผู้นี้มีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถผูกหุ่นลวงให้เจ้าหน้าที่ทั้งยิงและจับมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนตัวเองก็หลบหนีจากเงื้อมือของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปได้ทุกครั้ง ทำให้ตำรวจในสมัยนั้นปวดเศียรเวียนเกล้าไปตามๆกัน ทางการสมัยนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ล้าสมัย เจ้าหน้าที่ก็มีน้อย อีกทั้งยานพาหนะก็ไม่เคยปรากฏเลยว่ามีกัน จนถึงกับพูดกันในสมัยนั้นว่า นักเลงนี่ใหญ่โตกว่าตำรวจ กิตติศัพท์ของเสือหลุนสมัยนั้นเลื่องลือไปจนกระทั่งชาวบ้านในทุกๆตำบลของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่างก็หวาดกลัว จนกระทั่ง นายอำเภอได้เขียนประกาศติดไว้ในที่ต่างๆว่าให้เสือหลุนเข้าพบที่บ้านพักนายอำเภอ โดยมีข้อแม้ ให้เสือหลุนมาเพียงคนเดียวและห้ามพกพาอาวุธติดตัวมาด้วย เพื่อที่จะเจรจาให้เสือหลุนได้เข้ารับราชการ โดยที่จะไม่เอาความผิดกับเสือหลุนแม้แต่เรื่องเดียว เมื่อเสือหลุนได้ทราบถึงประกาศของนายอำเภอแล้ว ก็รีบเดินทางมาพบนายอำเภอทันที เพื่อที่จะมอบตัวหวังกับเนื้อกับตัวเป็นคนดี แต่เสือหลุนหารู้ไม่ว่า ประกาศของนายอำเภอนั้น ที่แท้ก็คือกับดัก เพราะนายอำเภอ ได้จัดเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน พร้อมทั้งอาวุธปืนล้อมบริเวณนั้นไว้อย่างหนาแน่น เมื่อเสือหลุนเดินทางเข้ามายังบ้านพักของนายอำเภอเพื่อหวังเจรจา พอใกล้จะถึงตัวบ้านพัก เสือหลุนก็ได้ยินเสียงนายอำเภอตะโกนมาว่า เสือหลุน จงหยุดอยู่กับที่ และยอมมอบตัวแต่โดยดี มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ล้อมอยู่จะยิงทันที เมื่อเสือหลุนได้ยินดังนั้น ก็รู้ในทันทีว่าตัวเองถูกหลอก แต่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างใด นึกแค้นใจนายอำเภอเป็นที่สุด จากนั้นเสือหลุนจึงสำรวมใจให้เป็นสมาธิ แล้วภาวนาคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ผูกเป็นหุ่นลวงพวกนายอำเภอไว้ แล้วก็หนีฝ่าวงล้อมออกไปได้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสือหลุนก็ได้ทวีการปล้นให้หนักยิ่งขึ้น จนเจ้าเมืองได้เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลต่างๆ และปรึกษาหารือกันว่า เสือหลุนผู้นี้ยากแก่การปราบปราม อยากจะเกลี้ยกล่อมให้เสือหลุนกลับใจ เข้ารับราชการ เจ้าเมืองจึงเขียนประกาศด้วยตัวเอง ให้เสือหลุนมาพบกับท่านโดยตรง โดยท่านจะไม่เอาโทษทัณฑ์กับเสือหลุนเลย เพราะทางราชการต้องการคนดีไว้ใช้งาน เมื่อเสือหลุนทราบเรื่อง ตอนแรกก็ยังลังเลใจ เพราะเคยถูกนายอำเภอต้มมาหนหนึ่งแล้ว แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าตนเองก็ได้ก่อกรรมทำเข็ญสร้างเวรกรรมไว้มากมาย คิดจะกลับตัวกลับใจเลิกเป็นโจรเสียที จึงได้ตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเจ้าเมืองว่า ตนนั้นยินดีที่จะพบกับท่านเจ้าเมืองทุกเวลา แต่มีข้อแม้ว่าให้ท่านเจ้าเมืองมาเพียงคนเดียว เสือหลุนรับรองในความปลอดภัยและให้พบได้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำ ที่ลานนวดข้าวหลังโรงสีเวลาสองทุ่มตรง ครั้นถึงเวลานัด เจ้าเมืองได้มาถึงลานนวดข้าวก่อนเสือหลุน ครั้นพอถึงเวลาสองทุ่มตรง เสือหลุนก็เดินแหวกพุ่มไม้ออกมาพบกับท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองจึงพูดขึ้นว่า หลุนเอ้ย สิ่งใดที่ผ่านมาขอให้ลืมมันเสีย จงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ทางราชการยังขาดแคลนคนดีมีฝีมือเช่นเจ้า ฉะนั้นข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นกำนัน ปกครองผู้คนในตำบลเชียงรากบ้านเดิมต่อไป เสือหลุนได้ฟังดังนั้นก็ตื้นตันใจ จึงทรุดตัวนั่งยกมือไหว้ท่านเจ้าเมืองและกล่าวว่า จะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด นับจากนั้นเป็นต้นมา เสือหลุนก็ได้ทำหน้าที่กำนันตำบลเชียงรากเป็นอย่างดี โดยกำนันหลุนรับราชการอยู่ประมาณสามปี จึงได้รับพระราชทานยศเป็น ขุนกาวิจนใจพารา บางตำนานก็เรียกว่า ขุนพาวิจนใจพารา หลังจากได้รับพระราชทานยศเพียงหนึ่งปี ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ เสืออุ่นได้มาปรากฏตัวในตำบลนั้น ขุนกาวิจนจึงให้เสืออุ่นเข้าพบ แล้วท่านกำนันตำบลเชียงรากหรือเสือหลุน จึงได้อบรมสั่งสอนเสืออุ่น ให้ประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม ขอให้เลิกทำความชั่วเสีย เพราะได้เคยสร้างเวรกรรมไว้มากมาย ส่วนเสืออุ่นนั้น นั่งฟังก็ไม่ได้รับคำแต่ประการใด แต่กลับนึกในใจว่า ขุนการวิจนเห่อยศศักดิ์จนลืมเพื่อนเก่า จึงรีบลาขุนกาวิจนกลับไป เมื่อเสืออุ่นลาขุนกาวิจนใจพารากลับมาด้วยความไม่พอใจ เสืออุ่นก็ได้เริ่มอาละวาดปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์คนแล้วคนเล่า และเมื่อปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์รายใด เสืออุ่นก็จะได้เอ่ยชื่อว่าเสือหลุนเป็นคนปล้นทุกครั้ง เมื่อความทราบถึงท่านเจ้าเมือง ท่านก็มีความสงสัยจึงได้มีหนังสือถึงขุนการวิจนให้มาพบ ฝ่ายขุนกาวิจนได้รับหนังสือแล้วคิดการครั้งนี้ว่า เราคงมีความผิดแน่ๆ เพราะเจ้าเสืออุ่นซึ่งถูกจับได้และซัดทอดมาถึง อีกประการหนึ่งใครๆก็ย่อมรู้ดีว่า เสืออุ่นนั้นเป็นสมุนมือขวาของขุนการวิจนมาก่อน คงจะรู้เห็นเป็นใจกันเป็นแน่ ขุนกาวิจนจึงได้หลบหนีหายเข้ากรุงเทพ แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามตามล่าตัวอยู่ตลอดเวลา ขุนกาวิจนเห็นว่าถ้าขืนอยู่กรุงเทพต่อไป มิวันใดก็วันหนึ่ง ต้องถูกจับจนได้ จึงหนีย้อนกลับขึ้นไปบวชอยู่ที่วัดลำลูกกา ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเอง ท่านบวชได้อยู่ประมาณสามพรรษาครึ่ง เมื่อท่านคิดว่าเรื่องมันเงียบหายไป ท่านจึงเดินทางเข้ามายังกรุงเทพ มาจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน ถนนนครชัยศรี อำเภอดุสิต จังหวัดกรุงเทพ หลังจากนั้น เมื่อลูกหลานท่านทราบข่าวก็พากันมาหาท่านเพื่อขอของขลัง แต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังแต่ประการใด ท่านจึงได้สักยันต์เก้ายอดให้ลูกหลานที่มาหา นับตั้งแต่บัดนั้นจึงได้ยินกิตติศัพท์ล่ำลือถึงยันต์เก้ายอด สมัยนั้นย่อมเป็นที่ทราบกันดีว่าก๊กนักเลงดังๆในกรุงเทพ ไม่มีใครเกินก๊กเก้ายอด หลังจากหลวงพ่อหลุ่นมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันได้ไม่นานนัก หลวงพ่อหลุ่นท่านก็ได้อาพาธกระเสาะกระแสะเรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านก็ได้มรณภาพลงที่วัดอัมพวันนั่นเอง